ว่า
เล่นกันจนเหนื่อยแล้วเซ่
พอตเนี่ยจะได้อย่างไรนะครับ
ฮะ อ่าอ่าอ่า
หาเลขซ้ำให้ได้ทุกตู้แจ็คพอตหนึ่งแสนหรือเรียงนะครับ เรียงจากมากไปน้อย น้อยไปมากได้
มะลิตัวขาวตัวขาว
ก็จะได้เงินหนึ่งแสนบาท
ห้าเดือนจะหกเดือนละ ส่วนปั๊ก
ครับ
เบเบ้ชื่อเบเบ้เป็นผู้หญิงทั้งคู่
เอาไหมฮะ วันนี้ผมจะไม่ส่งเพลง
สามเดือนแต่ตัวนางจะใหญ่หน่อย
ผมจะให้ คณะกรรมการกับทีมเลือกระหว่างหน่วยทางครับ
ลิ้นห้อยละ เบเบ้ เบเบ้
แล้วก็พี่จ๊อบอยู่หลัก
นี่ยาย
โอ้ย
คุณไม่ทำเพื่อ
เบเบ้มาลูก
มันเราคือแบบไงก็ควรเขาจะเจ็บ
อะไรเลยเหรอครับ งั้นคุณมาทำหน้าที่แทน
มาลิ
โอ้เบเบ้ของแม่เบเบ้
พร้อมเชิญประจำที่ฮะ
อืมกระโดดลง
อาจารย์ครับฮะ
ซนแบบ
ต้องบอกเลยนะครับว่ายิ่งนานวันเนี่ยรายการของเราก็เริ่มแปลกมากยิ่งขึ้นครับ
เนี่ยแผลมันเต็มตัวว่าหมาเป็นงั้นเลยนี่
วันนี้ไรอันก็มอบดวงใจให้กับศิลปินพิธีกรและกรรมการของเราให้ได้ลงเสียงโชคแทนและน้องไรอันก็มาเป็น
เบเบ้ ลิ ลิเอ้ยลิลิหวัดดีก่อนลินั่งลงนั่งลงอ่ะหวัดดี
ออกมาเป็นยังไงล่ะครับนี่
หวัดดี
สวัสดีแล้ว
อ่ะ ไม่ยอมหวัดดี
มันเล่นมันไม่